นี่แบบโอ้โหยิ่งกว่าเรียนคณิตอีกอะ
เล่นเซอร์ตายก็ยังไม่เป็นไรนะ เกิดเคสแดงก่อนแต่จะไปปั่นในโรงนา ห้าม
เฮ้ยคุณฟิวมองไม่เห็นอะไรเลย
ปั่นโรงนาไอโมอย่ามาปั่นตรงนี้
อยากปั่นตรงนั้น
มันมาแล้วนั่นน่ะ เลื่อยแว้นเหรอวะ
ตัวอะไรอะ
เลื่อยแว้นเลื่อยแว้น จำเสียงเครื่องได้ยี่ห้อเนี้ย
ก็แค่เลื่อยแว่น ก็แค่เลื่อยแว่น
หลบก่อนมันจะแว้นผ่านไปแล้ว
ยี่ห้อ อะไรอะ
มันจะแว้นผ่านไปแล้วไปแล้วไปแล้วมามามา
แปลนั่นแหละเชื่อดิแปลนั่นแหละ
โอ้เลยชนด้วย ปั่นแบบชาญฉลาดดีวะ มีรูนด้วยไม่เป็นไรหรอกปั่นเสร็จเลย
ไม่เป็นไรปั่นเสร็จ
มันมีทิงเกอร์เลอร์นะเว้ย
เราเก่ง
โอ้เสียงดังว่ะ
โอ้โหแค่นี้ก็เลื่อย
มีธานาด้วย โอ้ยเสียงดังเกิน
คุณดูขนาดมีธนาคุณดู
เพิ่งนั่งจุ่มได้ไม่ถึง20 วินี่
แต่ไม่ทันแล้วมันมาแล้ว
เองอ่ะต้องไปช่วยเพื่อน รอก่อนก็ได้นะ
รอก่อนได้เสร็จได้เสร็จได้เครื่องนี้ถ้าเขาไม่แวะมาเสร็จได้
โอ้ยเลื่อยร้อนเลื่อยร้อน
เสร็จได้ชัวร์เสร็จได้ชัวร์
โอเคโอเค
ไปไอ้นั่นโดนเรียกแล้ว
<coughs> จอช่วยกันเองไม่ช่วยเพื่อนไหมล่ะ
เสร็จได้เสร็จได้เสร็จได้
มาแล้วน่ะมันมีทิงเกอร์เลอร์จริงด้วยน่ะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนน่ะ เอ้ยโดน สั่นหลบมุมแบบเท่ๆผมเห็นรูนแล้วอ่ะอยู่ข้างบ้านใหญ่ในฟางอ่ะฟางข้างบ้านใหญ่อ่ะเนี่ยตรงที่ผมโดนลากไปเนี่ย เนี่ยตรงเสานี้เนี่ยตรงฟางอ่ะรูน
ผมเจอท่อผมเจอท่อ
ฟางยังไม่เกิด มันไปแล้วมันไปแล้ว ผมเรียกก่อน เฮ้ยเพื่อนล้มตัวนี้แบบเลี้ยวคมมาก เลี้ยวเลี้ยวไม่ใช่เลี้ยว
เฮ้ยนี่มันเลี้ยวนะ ไอตัวนี้มันเลี้ยวคมนะนี่
<laughs> เร็วเพื่อนโดนแขวนแล้วนั่นนะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ช้าน่ะ เดี๋ยวมันจะกลับมานะคุณต้องใจเย็นด้วยคิด
ใช่ใช่ใช่ผมกำลัง
แบบเซอร์ไอแจ็คนิวตัน
คิดดีคิดดีคิดดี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  ดีดีดี
<laughs>
วู้ฮู้
ช่วยช่วยช่วยเฮ้ยมันกลับมาเฮ้ย เจอเจ๊กเจอเจ๊ก เออเลื่อยชนเลื่อยชน
คิดสิ คิดสิ
ไอ้เจ๊กจุกละ
คิดสิ อ้าวผมช่วยใครเนี่ยผมช่วยพี่คนเลยเนี่ย
ใช่แต่นั่นไม่ใช่ผมนะ
เอ้าคุณฟิวคุณไม่เรียกเขา
ไอ้เจ๊กช่วยผมแล้ว
ตกเป็นสองปะ
ไม่ตกนะ
ไปแล้ว
วายวายวาย ไป
เครื่อง
ข้าวโพดดีกว่าปั่นข้าวโพด
ก็ไม่เสร็จ เครื่องก็ไม่เสร็จแต่เครื่อง
เขาจะ เฮ้ย
วายวายวายหนึ่งทีเอาดิ วายไม่ตีไม่ตีกระโดด
คุณแค่รูนี่ยัง ผมรีคลุป
Why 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 why
ผมรีกรุ๊ปแบบโอ้ย เพื่อนไม่ให้ฮิวอ่ะ มันฮิวหน่อย
Why why
จุกดิ
why ผมเล่นอยู่ผมเหนื่อยมากเลยไปแล้วทิ้งแล้ว
ไม่หรอของจริงเกินนะ
มัน มาอีกแล้วมันมาเอาผมอีกแล้ว
เอ้าเจ๊กช่วยกันทำมาหากิน
ไปแล้วไป ผมยืนนิ่งๆอ่ะผมไม่ต้องจุกอ่ะเขาเลื่อยไม่โดนผมอ่ะ
เพื่อนล้มแล้วผมแค่รู้ก่อนคุณช่วยเพื่อนดิ
ไปแกผมอีกแล้ว ผมเองไม่ได้ทำเหี้ยอะไรแล้ว
คุณจะไปโดดแขวนนะ เฮ้ยคุณจุ่มเรื่องนี้เหรอผมได้ยิน
คุณสกิซีเลสเกีย
ผมแค่รูนอยู่
โอ้แค่รุนดิลำบากมากนี่ ผมช่วยเพื่อนนะ
แตกละรูนอ่ะ
เว้ย
เขามาเครื่องอ่ะ
เข้ามาตรงผม เขาถือเครื่องผมไปช่วยเพื่อนให้หน่อยเขาน่าจะเล่นกับผม
กำลังไป นู่น เพื่อนไปช่วยแล้วเดี๋ยวผมปั่นข้าวโพดรอแล้วกันนะ เขากลับมาซ้ำ <laughs>
กินซีบีคิส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเลื่อยยับยับโดนแน่ เอ้ยตายยากตายยาก
กิซิมูลาซี
เสร็จได้ยังอะเครื่องคุณนานเกิน
นานแล้วเขาก็ทืบดับไปแล้ว
ใช่เหรอเอาเพื่อนเล่นไม้แมทเทพแล้ว
มาอีกแก้วมา
เขายังเขาไล่เลื่อยเพื่อนอยู่ในแมทเทพอย่างมัน
300ปฏิ300อ่ะ
<laughs> ผมโดนอีกแล้ว
ยู ดูโดนกันไม่ได้นะ
โดน เขาตึงนะ
ผมลืมว่าปุ่มพับไม้ผมอยู่ไหนแต่ผมดูก่อน
เอ้ยผมจะตายแล้วผมจะตายอีก10 วิผมตายแล้วช่วยด้วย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 
ผมยังไม่ได้ ใช้ไม้แล้วแผ่นเพื่อนไปยัง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครมา ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อยู่แยกกันหมดเลยบ้านฟ้าคนหนึ่งแมทเทพคนหนึ่งแล้วก็เคนแดงคนหนึ่ง
ว้า วเขาเลื่อยผมเขาเลื่อยผมไอ้เหี้ยเพื่อนไปช่วยเร็วเพื่อน
เขา ผมต้องบอกยังไงนี่ ช่วยด้วยเร็วเข้า
เขาเอาผมเขาเอาผม
คุณจุกดึงเกินไป <laughs> ตายได้ไหมเขาเลี้ยวโหด
บับแม่
<laughs> โอ้ยเลือดร้อนแล้ว
เฮ้ย คิสเกเดเคเพื่อน
เฮ้ยเขากลับมา
ช่วยยัง
เพื่อนเพื่อนเร็วเร็วเอ้าเพื่อนไม่ช่วย
โห
วิ่งมันจะถึงอยู่แล้ว
ผมเองมันไล่เพื่อนใช่ปะเขาไล่เพื่อนใช่ปะ
คุณ ใช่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  ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
ผมวิ่งสุดชีวิตผมวิ่งสุดชีวิตผมยอมล้มแทนคุณได้อ่ะ ผมตายยากเข้ามาด้วยเป็นไง
ของจริงเกิน ไม่เป็นไรผมมีลูกแทงหลัง
อ้าว
คุณไปไหนก็ไป <laughs> เขาติดเรื่อยไป
โอ้ยเขารู้สเต็ปแล้ว ผมจะรอเขาเลี้ยวแล้วผมก็จะหักหลบอ่ะอย่ารู้แล้วนะ
โหผมมีแทงหลังด้วยนะ แล้วก็มีลุกเองด้วยเขาไปไหนวะ
เขารู้ว่าคุณจะตายเขาไม่เอาคุณหรอก
เขาไปแล้วผมจะช่วยคุณนะ เฮ้ยคุณกลับมา <laughs> ดีนะไม่ลุกไปตายหา เฮ้ยแทง
แทงเลยแทงเลย แทงเลย
เจอกันเจอกันเจอกันเฮ้ยไม่ดึงแล้วไม่ดึงแล้ว
เออดึงผมดึงผม อ่ะ โหตั้ง5 วิคุณดึง
<laughs> เจอกันเจอกัน
คุณได้ร้ายเหลือเกิน มันเอาคุณมันเอาคุณผมไปบล็อกเอง
จริงจริงจริงมันเอาผมมันเอาผมนะ มันไปแล้วมันไปแล้ว
อ้าว สวนกระแสมาแล้วผมสวนกระแสมาแล้ว
ผมอยู่บ้านเล็กละ ผมปั่นไฟเดี๋ยว
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เพื่อนปั่นจะเสร็จแล้ว ผม
แยกย้ายแยกย้ายไปไหนก็ไปเรา
ปั่นเสร็จเลย
ผมไปหารูหนอนเล่นดีกว่าเขาแพ้รูหนอนตัวเนี้ย
ว้ายเกือบโดน
คุณจะโดนเหรอ
เกือบ จริงจริงจริง
ผมเองผมเอง ผมเองผมเองผมมาคุณอยู่ไหน
คุณมาไหนผมอยู่คอกวัว
ผมมาช่วยคุณฉีกคุณฉีก
เขาไล่เจ๊กอยู่ ผมไปบ้านใหญ่ผมวิ่งเข้าบ้านใหญ่ ทางรูตันอะ
มาเจอผมแล้ว
เฮ้ยคุณ
เออ
แทงหลังเปล่า
เอากับผมไปเลย อุ้มผมมาเลย จัก ไปแล้ว ผมฉีกผมฉีก
<laughs> ไปด้วย ผมอยู่ไม่ได้วะกลัวตาย
ผมโดด
ผมไม่ทำอะไรแล้วนะวันๆอ่ะ ผมจะให้ไปให้เพื่อนฮิว เออ เครื่องบ้านฟ้าจะเสร็จแล้วนะ
แต่เขามากระทืบอยู่
เฮ้ยมีเครื่องแมททึบตรงเคนแดงด้วยมาตรงนี้ได้ปะ
ผมแอบ ผมแอบอยู่ผมแอบอยู่ ไปไหนไม่ได้ตอนนั้น
แมททึบเคนแดงเลย
ผมแอบอยู่ เขาอยู่ตรงผมอยู่นะ
อยู่ตรงไหนล่ะ
บ้านเล็กแถวป่ากระโพดไปแล้วติดเครื่องหนีผมไปแล้ว ผมอยู่เสร็จแล้ว เขาหาผมไม่เจอผมแม่งโคตร
ผมมาคุณมาฮิวผมหน่อย แมททึบเคนแดง
คุณอยู่ไหนผมอยู่บ้านเล็กเขาอยู่บ้านเล็กอยู่
เพื่อนล้มแล้วนะเพื่อนตายแล้วมาเร็วเร็วเครื่องเดียว ท่อจะเกิดนะ
คุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหน
แมททึบเคนแดงก็บอก 3,000 รอบแล้ว
ไป ผมมาแล้ว
เครื่องนี้ต้องเสร็จนะโอเคไหม
เสร็จยัง
ยังอ่ะแต่ให้ฮิวก่อนมีสองเครื่องที่จะเสร็จอ่ะบ้านเล็กกับเครื่องเนี้ย
เอาผมอยู่ใครไม่ใช่คุณอีกแล้ว
เรา ใช่หรอคุณปั่นได้เท่าไหร่ละ
ครึ่งนึง
เขามาหาผม
ผมจะล้มแทน เฮ้ย ไปแล้วอยู่ทำไมเอ้า
ไปไหนก็ไป ผมจะปั่น
เฮ้ย
ฉีกไปดิวะ
ไม่ฉีกเว้ย เขาฟันผมไม่ได้ถ้าเขายังติดเรื่อยอยู่
เข้าไปแล้ว มาดิโมเข้าไปบ้านเล็ก
โอเค อ่ะ
เฮ้ยไม่ไปจริงอะหลอกเลื่อยร้อนแล้ว
หลบไปหลบไปไปเลยฉีกไปเลย
ฮิวหน่อย เขาไล่เพื่อนอยู่น่ะเห็นปะ
ผมใช้กล่องฮิวให้คุณเลย
สุดยอดสุดยอด
เพื่อความเร็ว
ดูดิตาบอดด้วย
ดูดิดูมันเห็นปะ
เห็นเดี๋ยวจุ่มเลยเนี่ยเขามีชิงเตอร์ด้วยนะ เดี๋ยวเรา
เอาดิ
อะไร เดี๋ยวเราโดดท่อแบบว่าปล่อยเพื่อนตายข้างในนี้นะ เขาจะรู้นะว่าเราปั่นจะเสร็จอะ มาแล้ว
มาแล้ว
ไอโมโดน
ไอ้ คุณฟิว
นั่นคุณไปเก็บกุญแจผมเลยเนี่ยว่าคุณจะยอมโดนแฟนผมอะ
ผมคิดว่าคุณจะไม่โดนเมื่อกี้
โดนอ่ะดิ
กุญแจอยู่ไหนไม่รู้
โอ้ยไม่บอดอยู่ที่ผมเนี่ยเสาผม เนี่ยท่อเกิดแล้วคุณไม่ต้องปั่นแล้ว
เออท่อเกิดแล้ว
ใช่ นั่นกุญแจร่วงดังกลิ้ง
โดนไล่อยู่
เพื่อนพิมพ์ว่าอะไรวะ คนจีนอะไม่รู้
ว้าย ไปติด เอาไม้ไม่มีคุณฟิว
ก็เล่นไปแล้วดิ โดนติดเลื่อยชนหลังวะเนี่ยนั่นไหม จุก เออ เหมือน
เฮ้ย โอ้พับไม่ทันหาปุ่มไม้พับไม้ไม่เจอคุณฟิว
เฮ้ยยังไง โดนไม่ทันหรอก
ไม่โดน ผมหาปุ่มพับไม้ไม่เจอ ผมหาปุ่มพับไม้ไม่เจอ มีลูกเองผมมีลูกเอง
ลุกเองดิ ลุกไปเก็บกุญแจผมนะ แล้วก็หาท่อ เฮ้ยเพื่อนอยู่ใกล้ๆคุณนะนี่เขาจะรอไอ้นี่คุณนะคุณยังไม่ต้องเสียลูกเองก็ได้นะ
ได้
เสียไปละคานไปให้เพื่อนฮะ เฮ้ยเขากลับมา อุ้มเอา เจอเพื่อนแล้วโม เร็ว
ไม่เจอคุณหลอกผม
เขา เจอเพื่อนเขาไล่เพื่อนอยู่
ใช่เหรอ
คุณน่ะต้องไปหาท่อ
ผมไปเก็บกุญแจก่อน
กุญแจอยู่ตรงเพื่อนจูเนี่ยเอ้ยเพื่อนเก็บกุญแจไปแล้ว กุญแจอยู่ที่เพื่อน ก็เลื่อยคมๆเออรอเพื่อนตายเฮ้ยเขาแขวน
นี่ไงท่อ ตายเลย
คุณแอบในตู้ดิคุณแอบในตู้ยังไม่ตายเขาเฟสสองแอบเบาๆเออ
ข้างนั้นนะ
นั่นละ
แล้วเลือดผมอะ
เลือดเดี๋ยวก็หายเนี่ยรอเพื่อนตายเลย คุณรอดคุณรอด คุณอยู่ในนี่แหละ อีกาขึ้นตัวเดียวก็ยังไม่แจ้งเตือนนะแต่จะมีเสียงเฉยๆ เออคุณจะช่วยผมเป็นโค้ชให้นะ ผมอ่านเกมขาดอยู่ อะไรอ่ะเพื่อนปล่อยตายเลย
คิวอีกาจะขึ้นดิต้องไปแตะเครื่องนั้นเนี่ย
ไม่ขึ้นตัวเดียวไม่แจ้งเตือนต้องขึ้นสี่ตัวถึงจะดังตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะ เข้าใจไหม เออ
เขาเห็นหลุมเขาแล้วเมื่อกี้
ก็เรื่องของเขา เฮ้ย เพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้วเขาอยู่กับเพื่อน
เขามาแล้ว
เขาไม่เห็นหลุมหรอก เฮ้ย กูจะล่อนี่ พับไม้ดิวะพับไม้พับไม้พับไม้ พับไม้ดิวะ เออเก่งเก่งเก่งเฮ้ยมึงปีเสีย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ตาย ตลกว่ะโอ้ยผมจุกนานมากอะ
แม่งบวก ผมบวกศูนย์
ผมจุก top form จัด
ผมบวกศูนย์
ผม
คุณจุกเท่าไหร่อ่ะ
แพ้ทางเรื่อยหรือเปล่า
คุณในนั้นนะ
สามเฟสผมจุก7
คุณมือตก
วิ
คุณมือตกกันนี่
สามเฟสเลยนะเว้ย7 วิสามเฟส วิแล้วเท่าไหร่เฉลี่ยแล้ววิละสามเฟสละ3 วิเฉลี่ยให้
เขาไม่ดูเชิงเลย ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เอ๊ะ
สีเขียวมั้ง
นั่นแหละสีอะไรก็ช่างนะผมไม่ขออยากโดนแขวนนะ ถ้าผมโดนแขวนทิ้งผมไว้ในเสานานๆเลยนะ ตัวอะไรอ่ะ
ไมเคิล
คุณเห็นแล้วเหรอ
หลอกหลอก
ผมเอาเอง
เครื่องอยู่ LT ทางขวา
<coughs> ผมเกิดเคนเหลือง
ผมก็อยู่เคเนี่ยคุณเมื่อกี้วิ่งขวามา
โอเค ไปขวาเหรอ
ไม่มีรูนด้วย
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง เวเลย นึกว่าปั่นเครื่องอยู่
ฮะ <laughs>
แล้วบอกอย่างนี้ปั่นเครื่องเร็วๆนะ
เอาอันนี้มันต้องทำลิ้นมาแล้ว
เฮ้ย
โดนแน่โซ่ให้
ก็มาโอโซโซ อีโซโซโซฉีกแล้ว
ทืบเครื่องเว้ยเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้ ของตกด้วย <laughs> วางไฟฉายไว้ที่เครื่องนี้เอ้ยวางกุญแจไว้ที่เครื่องนี้นะเครื่องที่เราปั่นกัน โอเคปะ เพื่อนหลง
หลงผมแล้วไปเจอใครก็ไม่รู้ ผมกลับไปชีวิตผมนะ เจอผมสวนกระแสทาราเพราะผมมีกัดไม้
คุณอยู่ข้างหลังไว้ ผมไปช่วยให้ได้ไหม
ไฟฉายผมอยู่ไหนวะโอเค
อยู่นี่ ผมต้องไปช่วย
เอ๊ะทำไมเจอแต่กุญแจ
กุญแจวางอ่ะเดี๋ยวมันตีของตกอ่ะ
ผมเก็บไฟฉายมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่อุ้มอ่ะ
ผมปั้นให้ผมปั้นให้ อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
อุ้มละ ไปแยกย้ายผมไล่ช่วยเพื่อนให้คุณจุ่มให้หน่อยนะ เฟดนะ
จุ่มอยู่ ผมรอฟังอยู่
เฟดอยู่บ้านเล็กไปLT ไปLT
มาแล้วมาแล้วมาตรงผม กระทืบเครื่องเหรอ หนึ่งที
perk ตัดสินใจอ๋อกูดูโอ้ย perk หมู
ผมมาลากมาบ้านเล็กนะ
เออผมอยู่ข้างล่างผมปั่นอยู่
อุ้ยกดตายากไม่ติด โอ้โห
ลีนสกินทองดัว
ผม
เนี่ยผมโดนอีกแล้วมันนั่นไงกูโดนอีกแล้วไปเลยกูย่องก่อน อ้าวไล่เพื่อนอีกคน ช่วยเดวิดก่อน โอ้โดนอีกแล้วไอ้ perk ไอ้นั่นอีกแล้ว ช่วยทีก็ตุ้งตุ้งตุ้งโดนโมลีแล้วนั่นน่ะ
เจ็บตัว
เครื่อง LT เสร็จได้ยังวะเนี่ย
เจ็บตัว โมลีแดง ตอนเนี้ย
เขาไม่โมลีคนนั้นวะ
พอสองเฟสแล้วโมลีอ่ะยังไม่โมลีเหรอแขวนเนาะ
เออ อยู่ LT อยู่กับผม บ้านฟ้า
โอเค ของผมตกหายไปหมดแล้ว
เฮ้ยไม้ไม่มี
ผมยังไม่เคยได้เล่นสักแผ่นเลยนะ
ใจเย็นก่อน
ตั้งแต่เกิดมา ผมยังไม่เคยเล่นไม้เลย ดูดิ พอมันเริ่มมั่นใจว่าแบบยังไงก็ปั่นไม่เสร็จมึงดูดิ อยู่ดีเครื่องก็เสร็จแบบ เห็นปะ
อยู่กับผมอะ
โอเค
ไล่ผมอยู่ข้างบน
เนี่ย เล่นผีอ่ะจะแพ้ตรงนี้แหละ ผมอยู่ตรงคุณเลยเนี่ยคุณรู้ปะเนี่ย
เฮ้ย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 
มาเล่นมือถือ
ตายยักษ์ ไปไม้ไปก่อน หลอกเฟด คนเราก็ต้องหลอกกันบ้างเนาะ อยู่กับผม
ผมดูอยู่
เปไม้ทิ้งไปเลยไง อยู่บ้านฟ้า
ผมดูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไปเครื่อง
อุ้ย ไม่ทันว่ะ
น่ะ
แต่เสร็จนะ
เฮ้ยท่อเกิดแล้วดิอย่างเงี้ย เฮ้ยอีกคนนึงอะตายคนนึงอะ
ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมเพิ่งเฟสสอง
เข้าไปไหนเข้าไปไหน
เดินกลับไปทางบ้านเล็ก ไปในแมส
เฟดยัง
อยากเฟสไปแล้วเฟสไปไหนวะเนี่ย ไม่รู้ไปไหนวะ
ท่อเกิดท่อเกิดแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ยเขากลับมา
ท่อเกิดตามสิ่งก่อสร้างหลักตามสิ่งก่อสร้างหลักนะผมเอามา
เฮ้ยเขาอยู่กับผมเจอผม
รอเดวิดมาช่วย
คนต้องไปเก็บกุญแจนะจำได้ปะ
จำได้อยู่ เดวิดมาช่วยแล้ว แต่เดวิด เอาใจให้
เฮ้ยกลับไปกลับไป
ไม้
ปล่อยเดวิดตายหมู หาท่อหาท่อเก็บกุญแจแล้ว
เก็บมาแล้วใช่ไหม
เก็บแล้ว สิ่งก่อสร้างหลักเหรอ
สิ่งก่อสร้างหลัก ตามพวกแมสพวกอะไรเงี้ยดูเลย
ผมเช็คโซนล่างให้ เฮ้ยผีมาแถวนี้ เจอผม
คือ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เปไม้ไปก่อนนะ หลงโมเจอเปล่าท่อ
ยังไม่เจอ
อยู่กับผมเนี่ยบ้านฟ้าเอ้ยท่ออยู่หลังบ้านฟ้ามาดิหลังบ้านฟ้า
โอเค
อุ้ยกุญแจร่วง อยู่กับผม กุญแจร่วงตรงหน้าไม้พับไม้ผิดทาง โหแล้วเขาเฝ้ากุญแจเลยเนี่ย ถือไม้ป่ะ น่ะแจร่วงหน้าบ้านนะ เขาเดินไป LT เฮ้ยกลับมาว่ะ
ไปแล้ว ทันเว้ย กูล้มเองกูล้มเอง เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
กำลัง อุ้ยไม่ทันแทงหลังเอา
ไม่ทัน
โหวิเดียวเองอะ
แทงหลังเอาได้เปิดเลย
ต้องเก็บกุญแจอีกอะ
แทงแล้วเปิดเลย เปิด สวย
เฮ้ยโมลี <laughs> เขาจะปันไงจะไปโดนโมลี
กูโดนโมลี เออเด้อ ใช่เรียบร้อยกูมาขวางไว้ไง เฮีย-1ว่ะ
+0